คำเตือน ช่องดงรถไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่อย่างใด เพียงแต่นำรถมาให้ทุกคนได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้น ให้ติดต่อเบอร์โทรเจ้าของรถในคลิปโดยตรง ห้ามโอนเงินมัดจำหรือเงินต่างๆที่เจ้าของรถเรียกมาทุกกรณี ให้ไปจ่ายเงินกันที่รถเท่านั้น ไป test ไปทดลองขับรถตัวจริง ไปดูเครื่อง ไปดูเกียร์ ไปดูช่วงล่าง ไปดูทั้งคัน พึงพอใจค่อยจ่ายเงินกันที่รถ
คลิปนี้มาดูรถใช้งานไว้เข้าไร่เข้าสวน ต้องแนะนำคันนี้เลยครับ มาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันครับ
Hero สองจุดสี่ห้า พร้อมใช้งาน ขับทางไกลได้ แอร์มีแต่ไม่เย็นค่ะ ภาษีจดใหม่ ราคา สี่หมื่นหกพัน บาท เอกสารครบ รถคันนี้อยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ
มาดูความคิดเห็นเพิ่มเติมกับทางช่องครับ เริ่มจากสีภายนอกกันก่อนเลยครับ สีแดงคันนี้ค่อนข้างสดอยู่นะครับ มีความเงาความฉ่ำอยู่ครับ แต่สีอาจจะมีริ้วรอยบ้างครับ เล็กๆน้อยๆมีรอยบุบบ้าง เป็นบางจุดครับ แต่ดูแล้วสีเหมือนเดิมๆบางๆครับ ยังไงก็ไปเคาะรถดูครับ ว่าสีมันโป๊หนามาหรือเปล่า จากรูปไม่สามารถสัมผัสได้ครับ ส่วนโลโก้โตโยต้าตัวใหญ่ๆเลยครับท้ายกระบะค่อนข้างสวยครับ คลาสสิกดี ล้อนกระบะยังสวยอยู่ครับ ไม่มีผุครับ เอาไปใส่แม็กไลเนอร์หน่อย กันสนิมหน่อยค่อนข้างดีเลยครับ ภายในก็ยังสวยอยู่ครับ เบาะยังไม่ขาดครับ แต่รูปไม่ชัดเจนนะครับ ต้องไปดูทุกๆมุมครับ อาจจะมีมุมใดมุมหนึ่งขาดก็ได้ครับ ก็ต้องไปเช็คที่รถกันอีกที พวงมาลัยมีซีดบ้างครับ คอนโซลไม่แตกไม่ร้าว โดยรวมแล้วภายในก็ยังสวยอยู่ครับ ถือว่ารถรักษาได้ดีครับ เพราะว่าอายุรถก็หลายสิบปีมากครับคันนี้ ก่อน Mighty X อีก แผงประตูด้านข้างก็ยังดีอยู่ครับ ไม่แตกไม่หัก กระจกมือหมุนครับ หายห่วงครับเรื่องการซ่อม ซ่อมง่ายกว่าไฟฟ้าครับ ส่วนเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ cc ครับ ก็ถือว่าพิกัดเดียวกับ สองพันห้าร้อย ครับ เป็นเครื่องดีเซลค่อนข้างทน ซ่อมง่ายไม่จุกจิก อะไหล่หาง่าย ซ่อมหลักพันครับสำหรับเครื่องตัวนี้ ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นนี่ซ่อมหลักหมื่น คันนี้ถ้าเสียจริงๆนี่ ไปซ่อมหลักพันก็ยังใช้ได้อีกยาวครับ ก็ถือว่าคุ้มครับสำหรับเครื่องตัวนี้ ทางช่องแนะนำเสมอครับ ให้ไปดูรถตัวจริง ไป test ไปทดลองขับ ไปดูทั้งคันครับ เราพึงพอใจจ่ายเงินที่รถเท่านั้นครับ และห้ามโอนเงินทุกกรณีด้วยความห่วงใยจากทางช่องครับ เบอร์โทรก็อยู่ในคลิปเลยครับ รถคันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ สี่หมื่นหกพัน บาทครับ ถ้าใครไม่มีรถใช้งาน คันนี้โอเคเลยครับ ราคาไม่แพง แต่รถกระบะใช้งาน ไม่ต้องตากแดดตากฝนเหมือนขับมอเตอร์ไซค์ครับสำหรับรถรุ่นนี้ที่ซื้อขายณปัจจุบันโดยประมาณการนะครับ อยู่ที่ สามหมื่น บาทถึง หกหมื่น บาทครับ ขึ้นอยู่กับสภาพรถของแต่ละคันด้วยครับ ทางช่องให้คันนี้อยู่ที่ สี่ ดาวครับ ฝากด้วยครับ ปากท้องกับทางช่องครับ กับน้ำมันเครื่อง Shell Helix เอส เอ็กซ์ แปด นะครับ เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณภาพดีครับ กับกล้อง โฟร์ เค ติดรถคุณภาพสูง มีปักในตะกร้า ขอบคุณครับ ก่อนจากกันฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ทันรถใหม่ๆเข้ามาทุกวันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ